สุดซอกนิมิตพิศวงสำหรับสามวันเกิดต่อไปนี้ดวงของตัวท่านนั้นจะได้กลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง หมอดูโบราณ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคำทำนายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของพวกเราดวงมหาโภคทรัพย์บังเกิดขึ้นแล้วกับคนไหนก็ตามที่เกิดในสามวันเกิดดังจะกล่าวต่อไปนี้ดวงมหาเศรษฐีดวงมหาเฮงมหารวยโชคชะตาพาให้ทุกท่านมาพบกับคลิปนี้รับรองและการันตีได้เลยว่า ท่านไหนก็ตามที่เกิดในสามวันเกิดดังจะทักต่อไปนี้ จะร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐีโชคลาภจะบังเกิดขึ้นหมอดูทุกๆสำนักต่างทักเป็นเสียงเดียวกันว่าคนที่เกิดในสามวันเกิดนี้จะร่ำรวยและได้กลายเป็นเศรษฐีเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอาจารย์จะทำนายทายทักดังต่อไปนี้วันเกิดที่หนึ่งนั้นได้แก่คนที่เกิดในวันอาทิตย์บุญหนักศักย์ใหญ่ จะได้รับโชคลาภจากทั่วทิศและคนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้อาจจะตกระกำลำบากบางครั้งคราวแต่บุญเก่าจะหนุนนำทำให้เดือนนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีจะไม่ลำบากอีกต่อไปชีวิตจะดีขึ้นมีโชคลาภผ่านพ้นความลำบากและทุกข์ยากที่เคยประสบพบเจอชีวิตจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาวาสนาโชคชะตาพาให้บังเกิดดวงโภคทรัพย์ บุญเก่าจะหนุนนำทำให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์ที่เป็นธาตุไฟเทวดาพระอาทิตย์เมื่อภพชาติก่อนเคยได้สร้างบุญเป็นผู้นำเป็นพระราชาและเป็นเจ้าเมืองจึงทำให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์ได้ทำแต่สิ่งที่ดีบุญเก่าจากอดีตชาติจะกลับมาทำให้คนที่เกิดในวันนี้ร่ำรวยและได้กลายเป็นเศรษฐีและจะไม่ตกระกำลำบากอีกต่อไปดังนั้นแล้วคนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้ถือว่าบุญหนักศักย์ใหญ่และจะมีโชคลาภบังเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นนิมิตด้านความฝันไม่ว่าจะเป็นการบอกเหตุหรือผู้หลักผู้ใหญ่มาให้โชคโดยเฉพาะคนขาวเหลืองจะมาให้โชคจะนำพาหรือแนะนำให้ทำธุรกิจหรือจะทำอะไร กับคนขาวเหลืองนั้นก็จะร่ำรวยประสบผลสำเร็จไปเสียทุกๆด้านไม่ว่าจะปิดตาจับหลับตาซื้อปีนี้เป็นปีของคนที่เกิดในวันอาทิตย์จะร่ำรวยหากคนที่เกิดในวันอาทิตย์ได้รับฟังแล้วพิมพ์คำว่าสาธุจะเป็นบุญใหญ่จะเป็นบุญหนักและวันเกิดวันต่อมานั้นที่โชคชะตาพาให้มีโชคลาภดวงถึงเกณฑ์จะได้กลายเป็นเศรษฐีนั่นก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางวันตัวท่านนั้นเมื่อยลำบากมามากแล้วไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินปัญหาต่างๆที่เข้ามาถาโถมก่อนหน้านี้หากตัวท่านนั้นเหนื่อยมามากแล้วขอแสดงความยินดีด้วยเพราะนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาชีวิตของตัวท่านจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีจากไม่มีก็จะได้กลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยเงินล้านหลวงปู่และหมอดูทุกๆสำนักต่างทักเป็นเสียงเดียวกันว่าคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนั้น ราหูย้ายทรัพย์โชคลาภจะบังเกิดขึ้นกับคนที่เกิดในวันนี้บอกได้เลยว่าดวงของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันยิ่งขยันยิ่งได้ยิ่งทำงานหนักก็ยิ่งจะมีโชคลาภและจะมีโชคลาภหรือลาภลอยมาจากทั่วทั้งสารทิศโดยเฉพาะทิศทั้งสี่ดังนั้นแล้วหากใครคนไหนก็ตามที่เกิดในวันพุธกลางวันหากยังลำบากอยู่นั้นให้ตัวท่านภาวนาให้ทานทำบุญตักบาตรอุทิศให้ญาติพี่น้องและเจ้ากรรมนายเวรตัวท่านนั้นจะหลุดพ้นและทำให้เกิดโชคลาภมีโชคมีลาภบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอนคนที่เกิดในวันพุธกลางวันหากได้รับฟังคลิปนี้แล้วให้พิมพ์คำว่าสาธุขอให้สมพรปรารถสิ่งที่ท่านปรารถนาทุกๆประการทุกๆสิ่งทุกๆอย่างจะกลายเป็นจริงอย่างแน่นอนและวันเกิดวันสุดท้ายนั้นได้แก่คนที่เกิดในวันจันทร์สำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์พูดง่ายๆว่าตัวท่านนั้นลำบากเหนื่อยไม่ว่าจะเป็นการงานหรือเรื่องของคนนับตั้งแต่นี้ต่อไปเตรียมตัวเดินสายทำบุญและท่องเที่ยวไปได้เลยเพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ติดขัดชีวิตเคยลำบากขัดสน นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปชีวิตจะลืมตาอ้าปากได้เพราะดวงของตัวท่านนั้นโดดเด่นจะพลิกชะตาฐานะชีวิตให้ได้ดิบได้ดีกันทุกๆคนสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนสิ้นปีจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาให้โชคลาภมีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูและจะเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าเทพเทวดาจะดลบันดาลโชคลาภให้คนที่เกิดในวันนี้จะได้กลายเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอนชีวิตจะลืมตาอ้าปากได้เพราะหมอดูทุกๆสำนักต่างทักเป็นเสียงเดียวกันว่าดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ราหูย้ายทรัพย์ในครั้งนี้รับรองและการันตีได้เลยว่าจะร่ำรวยได้กลายเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอนหากใครคนไหนก็ตามที่เกิดในวันจันทร์ได้รับฟังคลิปนี้แล้วให้พิมพ์คำว่าสาธุสามครั้งชีวิตของท่านจะปังและร่ำรวยอย่างแน่นอน